สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในช่วงเย็นของวันอังคารที่ 1 เมษายน เย็นแล้วแหละพี่ตอนนี้อีกแป๊บหนึ่งจะ6 โมงแล้ว ผมเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เพราะข่าวใหม่มันก็ไม่ค่อยมี ราคาทองพยายามปรับตัวลงจะลงได้จริงไหม แล้วมันจะกลับขึ้นอีกหรือเปล่า มันเสียการลงไหมน้องก๊อฟแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กองทุน SPDR เนี่ยเขาซื้อเข้า 1.44 ตัน ตลาดตอนนี้มีความกังวลเรื่องเดียวเลย คือมาตรการปรับขึ้นภาษีของสหรัฐนะครับ นี่ไม่รวมจ่อเรื่องคุณเจอโรม พาวเวลที่ท่านจะมาแถลงอะไรในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ อารมณ์ตลาดมันค่อนข้างส่งผลบวกต่อทองมากกว่าในตอนนี้ แล้วยังไงต่อไปดูกันไหม ดูกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้วันที่ 1 เมษาเปิดตลาดตอนเช้าจากสมาคม 50,500 นะครับ เช้าดูขึ้นมา 450 เนี่ยผมว่าแล้วเวลาบาทอ่อนๆเนี่ยมันจะเวอร์มากนะครับ พี่ดูเดี๋ยวเปิดมา 34 โอ้โห หนักกว่าเมื่อเช้าช่วง 7 โมงกว่านะครับ เปิดมา 450 บาท ขึ้นทั้งวันนะครับ ใช้ราคาปิดตอนบ่าย 3:20 มีการปรับราคาวันนี้ทั้งหมด 18 ครั้งเลยนะครับ ปิดที่ 50,600 ครับ รับซื้อคืน 50,500 นะครับ โอ้โห ว่ากันที่ 50,000 แล้วต่อไปนี้ ทองรูปพรรณโอ้โห ที่ใส่ๆกันนะครับ ตอนนี้บาทละ 51,300 ใช้ราคาปิดทองรูปพรรณนะครับ 51,400 นะครับ รับซื้อคืน 49,588 บาท โกสปอตตอนเช้าเปิดมาที่ 3,134.5 เหรียญนะครับ ตอนนี้ใช้ราคาปิดที่ 3,132.5 ตอนบ่าย 3:20 ตอนนี้จะ 6 โมงแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ 3,133 นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ ฉะนั้นราคาทองคำแท่งตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้พี่นะครับ บวกบวกลบๆนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะ ค่าเงินบาทยืน 34 บาทแล้วครับสำหรับใครที่ใจจดใจจ่อเมื่อไหร่บาทจะอ่อนสักที ถ้าเขาอ่อนเนี่ย เราจะซื้อทองในราคาที่โคตรแพงเลยนะครับ พูดแล้วไปดูเลยดีกว่า อันนี้เป็น Dollar Index นะครับ แท่งละ 1 ชั่วโมงนะครับโอ้ผมมาพูดช้าละขอโทษนะครับ มีการปรับตัวขึ้นแล้วถอยแล้วขึ้นต่อ ปรับตัวลงผมรวบขึ้น ผมไม่วัดทุกๆขึ้นขึ้นลงลงอันนี้ไม่ไหว พอมันมองภาพแล้วมันจะเห็นเองว่า อ๋อ พอผมตีเส้นง่ายๆให้พี่เห็นพี่เห็นไหมความสูงนะครับ ลากลงมาเลยครับ สัมผัสกันพี่จะเห็นว่า ไปไม่ได้ ผมเลยทำการวัดฟิโบนัชชีนะครับ อยากรู้การวัดแบบนี้คือผมอยากรู้ลงอะผมไม่ได้อยากรู้ขึ้นนะวัดแบบเนี้ย อันนี้คือ dollar index แท่งละ1ชั่วโมงนะครับ เขียวๆแบบนี้เนี่ย พี่ดูเด็กเขียวแท่งแดงแท่งเขียวแท่งเนี่ยเคลื่อนที่ในกรอบ 103.73 ไปถึงแค่ 103.94 วันนี้ทองวิ่งสนุกสนานเลย เดี๋ยวขึ้น 48 ใช่ไหมวันเนี้ย ถอย ผมคุยงานอยู่ช่วงบ่าย ลูดปืด โอ้ข้อความบานเลย จะลงจะนู่นจะนี่ไหม ผมไม่กล้าซื้อ ผมตอบพี่ๆในกลุ่มสักบ่ายโมง บ่ายโมงนิดๆนะครับเข้าเรื่องเรา แล้วมันจะขึ้นต่อไหมก๊อฟหรือว่า ดอลมันจะอ่อน ผมตีเส้นทลายเส้นนี้ให้พี่ดูไว้เลย ถ้าเบรกเส้นนี้ขึ้นไปเมื่อไหร่ ส่งผลลบต่อทองครับ เรียนให้ทราบ แต่ถ้าไม่ผ่านนะ ชุดนี้มีโอกาสทำรูปแบบ Head and Shoulder Pattern สมมุติตรงนี้เป็นแขน ตรงนี้เป็น shoulder นะ เป็นไหล่ หล่นลงมาตรงนี้ neckline หรือเปล่ายังไม่รู้ ตรงคอนะครับ แต่ขึ้นมาเนี่ยเป็นศีรษะ ลองนึกภาพตามก๊อฟดูนะ มันพอเป็นศีรษะใช่ไหมมันก็ถอยลงมา neckline ไม่มีความจำเป็นจะต้องเท่ากัน ไหล่เนี่ยมันจะเอียงเอียงซ้ายเอียงขวาอะไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่า ถ้าในภาพเขาไม่สามารถฝ่าเส้นนี้ขึ้นไปได้ และมีการปรับตัวลง ส่งผลบวกต่อทองนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าผ่านเส้นนี้ไม่ได้ แล้วถอยเนี่ยแนวรับเนี่ย103.73 103.37นี่ผมวัดสั้นให้พี่ๆดูนะ วิ่งลงมาขึ้นจากไหนก็ลงมาตรงนั้นแหละ ถ้าเป็นแบบนี้จะส่งผลบวก ต่อ spot ทองครับ แต่ถ้าอยู่พี่เขาเบรกโชกขึ้นมา Head and Shoulder แล้วยกแขนนะโชกขึ้นมาอย่างเงี้ยเรียบร้อย ลบทองทันทีนะครับ อันนี้มันค่าเงินบาท ค่าเงินบาทในภาพนี้ทำการวัด ฟิโบนัชชีแบบ projection อยากรู้ครับ ผมอยากจะรู้ว่า ค่าเงินบาทเฮ้ยกำลังจะอ่อนนี่เกิน 34 บาทเนี่ยไปถึงไหนเนี่ย ขึ้นแล้วถอยแล้วขึ้น รวบพรึบ ขึ้นอันเดียว ลง ทั้งชุด ลงแล้วเด้งแล้วลงไม่อยากรู้ อยากรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยคือลงนะ และตอนนี้กำลังขึ้นแล้วถอยกำลังจะขึ้นเนี่ยผ่านหรือเปล่า เราจะทำการตีเส้น trend line แบบง่ายสัมผัสกัน ลากมาเลยครับ ถ้าผ่านเส้นนี้ขึ้นไปได้ ทองคำแท่งไม่ลงครับ <laughs> ไม่มีทาง spot จะวิ่ง จะไปเที่ยวไหนไม่รู้อะแต่ถ้าบาทอ่อนค่าเนี่ย ทองคำแท่งจะไม่ลง ฟังแล้วสบายใจขึ้นไหมครับ นั่นแหละครับ ฉะนั้นค่าเงินบาท 33.20 กว่า 30 ตังอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเขาไม่หลุดแถวนี้อาจจะเป็นฐานแล้วพี่ โอกาสที่บาทจะแข็งจะยาก ที่จะหลุดต่ำกว่านี้นะครับ จะยาก ขึ้นแล้วถอยถ้าเบรก 34.43 ตอนนี้เราคุยค่าเงินบาทที่ 34 นะครับเรียนก่อนนะครับเบรก 34.43 ไปได้ ก็มีแนวต้าน 35.15 แล้วมีโอกาสไปได้จนถึงนี่เป็น target ในการวัดหาเป้าขึ้น 36.31 ได้เลยครับและทองคำแท่งจะลง พี่คิดเองเลย นะครับ ถ้าบาทอ่อนนะจบ ต่อให้ spot gold ร่วงด้วยแต่ถ้า spot gold ปรับตัวขึ้น ราคาเงินบาทดันอ่อนเนี่ยอย่างที่พี่เห็นเนี่ยโอ้โหวิ่งตามกันไปด้วยเลย นะครับเป็นรักแท้เลยเกิดมาเจอกันจนได้เนี่ยเรียบร้อยนะครับ ทองนะจะเป็นแบบนี้ นี่คือหน้าตาทองคำแท่งแท่งละ1วันครับในภาพนี้ผมทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ projection วัดหาเป้าขึ้นอ่ะ ผมก็รู้แล้วโอ้โหนี่ขึ้นไม่เลิกเลยนี่หว่า ก็เลยจะมา label กราฟให้พี่ๆดูว่ากลัวพูดเกินมาช้าไม่อยากพูดนาน อันนี้พี่ๆจะได้ไปเทรดกันนะครับ จุดต่ำปรับตัวขึ้นแล้วถอยแล้วขึ้นแล้วถอยแล้วขึ้นเนี่ยผมรวบขึ้นเลยปึ๊บไอ้นี่1หรือ A อันใดอันหนึ่ง เป็น impulse เล็กๆกันนะครับ1หรือ A ไม่รู้จะถอยลงมาเนี่ยเป็น corrective แน่นอน corrective คือถอยลงมา A เด้ง B พี่จะเห็นเลยครับว่าจุดที่ขึ้นเนี่ย แม้แต่เหรียญเดียวถ้าไม่เกินคือโอเค โอเคนะครับ เป็น B ถอยลงมาเป็น C เลยจุดต่ำพี่เห็นไหมครับ ลองสังเกตดูนะครับต่ำแม้แต่เหรียญเดียวก็โอเคต่ำมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ขึ้นมา1หรือ A ไม่รู้ถอยลงมา2หรือ B ไม่รู้ขึ้นมาเวฟ3หรือขา C อันใดอันหนึ่งมันจะประกอบไปด้วย5คลื่นพี่ดูนะก็จะสอนให้ ขึ้นมา1ถอย2ขึ้น3ถอย4ไอชุดเนี้ยทั้งชุดเนี่ย เป็นเวฟคลื่นลูกที่5จะจบจากแถวนี้ก็ได้ เนี่ยพี่เห็นแนวต้านครับใช่ไหม 50,220 ตอนนี้เป็นรับไปแล้วครับ นี่มันก็ว่าเท่าไหร่อะเนี่ย 50,600 แล้ว600แล้วตอนนี้เกินแล้วนี่ ฉะนั้นจากแนวต้านสำคัญ 50,220 โอ้โหพูดไม่ชินปากเลยพี่เอ้ย เราเจอนะใครอย่าไปเชื่อเจอแล้วเกินแล้วเนี่ย ฉะนั้นถ้าเกินแถวนี้ คำถามเลย คือเราคุยกันผมอยากให้พี่ได้คิดตามนะคำถามคือ เอาก๊อฟมันเกินนะน้องแล้วมันตกลงมันจะจบไหมวะเนี่ย จบได้นะจบได้นะบอกเลย คือมันอาจจะขึ้นไปถึงก็ได้นะครับ 52,170 ที่เวลาที่ในคลิปเช้าที่ผมพูดให้พี่ๆฟังอ่ะ ผมทำการบ้านมาแล้วนะครับผมทำแล้วนะครับ เนี่ยแหละเป้า ถึงหรือเปล่า เมื่อตอนเย็นๆนะผมไปนั่งดูบทความของนักเศรษฐศาสตร์เมืองนอก ที่เขาคาดการราคาทองกันน่ะพี่รู้ไหมว่า Bank of America Goldman Sachs อะไรอีกอะโอ้โคตรเยอะเลยพี่นะครับ UBS อะไรนะพวกนี้นะครับทางยุโรปก็ด้วยเขามองเป้าทอง 4,500 นะโอ้โหผมคิดเลย ฆ่ากันตายแล้วมั้งทั้ง 4,500 ใช่เหรอพี่ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ขนาดนั้นแต่ผมเล่าให้ฟังว่า น้องไปเจอมาแบบนี้ ไม่ต้องรีบเชื่อนะลองไปหาดูก่อนเผื่อจะเจอใครบอก 4,500 ก๊อฟเขามองกันเป็นหมื่นแล้วโอ้โหอันนี้ไปใหญ่แล้วอันนั้นนะตอบไม่ได้เลย ส่วนตัวมองประมาณนี้ ถามคำถามคือโอ้โหก๊อฟมันขึ้นอย่างนี้แล้วตรงไหนมันซื้อได้วะน้องวันนี้มันก็ดูเหมือนจะยุบจะยุบแต่บาทมันช่วยไง บาทช่วยไม่ลงหรอก ฉะนั้นถ้าเกิดถอยนะถ้าเกิด in case ถอยจริงราคาแนวรับที่พี่เห็นในภาพนี้คือรับสำคัญหมดถ้าถามผมนะ แล้วถ้าเกิดมันถอยลงมา 50,220 เนี่ยน้องก๊อฟพี่จะซื้อจะเสี่ยงไหม พี่ mark ไว้เลยนะ 50,220 ถ้าถอยแล้วไม่หลุดมันจะเป็นตัวบอกพี่ว่าโอ้ไม่ลงแล้วโคตรยากเลยคราวนี้พี่จำแถวนี้ได้ไหมครับ แถวนี้มันจะเป็นอันนี้ก็ไม่มีเจตนามาเคลมหรือมาพูด ให้แบบเห็นไหมครับพี่อย่างที่ผมบอกแถวนี้ต้องซื้ออะไรเงี้ย โอ้ผมไม่ได้ประเภทนั้นตอบไม่ได้ละถ้างั้นอะ อยากจะเรียนว่าแถวนี้มันคือ 46,000 ต่ำกว่า400ไง พี่ๆซื้อกัน 46,000 400 300 200บางคนพิมพ์หาผมอะน้องก๊อฟขาพี่ได้ 46,090 บาท60 บาทอะไรเงี้ย โอ้พี่ได้ราคาดีกว่าผมอีกนะผมหวดเกือบตายนะไม่ทันอะมันเร็วมากแถวเนี้ยนะครับถ้าไม่ตั้งไม่ได้หรอกแต่นี่ตั้งอะเลยโดนไปร้อย หลักร้อยนะครับ แต่ว่าราคามันต่ำกว่าแล้วมันวิ่งขึ้นเลยพรึดเนี่ยวิ่งชุบขึ้นมาเลย ประเด็นคือ เป็นความเห็นส่วนตัวได้ไหม ถ้าถอยลงมา 50,220 ถ้าไม่หลุดนะยังไงก็ขึ้น ยังไงก็ขึ้น100 บาทเดียวเลยยังไงก็ขึ้นแต่ถ้าเกิดหลุดจะมีแนวรับที่ถือว่าแข็งมากนะครับ ในสถานการณ์ที่ spot gold นี่มันวิ่งเกิน 3,000 เหรียญ ใครอย่ามาถามกันนะน้องก๊อฟขา 41,000 42,000เราจะเจออีกไหมคะ spot 3,000 พี่เอ้ย ค่าเงินบาท 34 ลงก็แตกแล้วนะครับคือ วันนี้ ตอบไม่ได้พูดแล้วเดี๋ยวจะโกรธนะครับ เอาแนวรับไปดีกว่า 49,620 ถ้าหลุดจริงนะครับหลุด 50,200 กว่าบาทโอกาสที่จะถึง 49,620 สูงครับแต่ต้องหลุดนะถ้าไม่หลุดไม่มีทางเจอ แนวรับ 49,020 บาทถือว่าถูกมากกับบาทที่อ่อนและ spot gold ที่สูงกว่า 3,100 อ่ะ จะไปถูกยังไงล่ะมันจะถูกได้เหรอ ทางนั้นนะนี่ทองคำแท่ง965นะครับ ผมว่าผมพูดโคตรเคลียร์เลยนะ ว่าแถวเนี้ยตรงเนี้ยจะจบเลยก็ได้นะจะจบเลยก็ได้ครับแต่ดูจากอารมณ์เนี้ยเราก็ต้องมาค่อยๆมา label ดูว่าแถวเนี้ยมันมีโอกาสจะไปได้ถึงไหนอะถ้าถามก๊อฟนะผมยังไม่เห็นสัญญาณขายเลยผมไม่เห็นผมเห็นแต่ขึ้นแล้วก็พักตัวเนี่ยพักตัว แล้วขึ้นต่อเขียวทุกแท่ง แท่งละวันนะนี่คือแท่งละวันนะ ไม่มีแดงสักอันนะ ไปเลยเธอแล้วถ้างั้นนะ จะพักจากแถวนี้ หรือจะขึ้นไปถึง 52,170 ไปเลยมีแค่นี้ แล้วขึ้นทั้งชุดเนี่ยโอ้อาจจะเป็นแค่เวฟ3เองนะบอกก่อนถ้าถอยอ่ะ แล้วถ้าถอยจากแถวเนี้ยอ่ะผมมองแบบ ดูเวลาดิ แบบ worst case scenario กรณี เลวร้ายโคตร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 เลยนะ ผมมอง 47,000 โน้ตไว้เลยก็ได้ครับ นี่คือเลวร้ายละ โอ้ยก็มันจะน่ากลัวงั้นเลยอะน้อง พี่จำแถวนี้ได้ไหมแถวเนี้ย ถ้าหลุดจากโซนบนจริงนะ ต้องต่ำกว่า ต้องต่ำกว่า นี่คือทางเทคนิค ตอนเนี้ยผมไม่เห็นแววลงเลยไม่ใช่ตอนนี้บอกก่อนไม่มีทาง อ่ะพี่ดูนะ ตัดเรื่องความเชื่อผมออกจากหัวนะแล้วพี่ดูแท่งเขียวเขียวทุกแท่ง ตรงไหนพักก่อนมีเหรอเนี่ยไม่มี เอาตอบให้เลยนะครับ กลับมากลุ่มร้านทอง ร้านทองเอาผมพูดอวยเลยเอาเป้าขึ้นเป้าขึ้นนะ 54,048 บาทโซนบนนี้ครับ ทองคำแท่งเป็นกิโลโฟนายนะ 54,000 แนวรับนะครับ มัน จากแนวต้านมันเป็นรับไปแล้วพี่ 52,027 บาทพี่คิดดู มันสูงมากนะตอนนี้ เพราะตอนนี้มัน 52,400 กว่าบาทแล้วพี่คิดดูแล้วกัน ฉะนั้นถ้ามาเจอแถวนี้จริงแสดงว่าราคาร่วงเยอะมาก ราคานี้ถ้าไม่หลุดถือว่าเป็นรับที่แข็งโน้ตไว้ด้วยนะ ถ้าไม่หลุดนะครับแต่ถ้าหลุด 51,406 และ 50,784 บาท ว่ากัน2ราคานี้ ครับผม เคลียร์นะครับ ผมว่ามัน ถามถ้ามันเชื่อได้ว่าต้องมีคนถามแล้วพี่ซื้อแถวนี้พี่จะเสี่ยงไหม โอ้โห ซื้อช่วงสูญญากาศเสี่ยงเลยพี่ แต่ถ้าจะถามให้ง่ายกว่านั้นให้มันแคบเข้านะ ก็บอกพี่เลยน้องตกลงจะขึ้นต่อหรือเปล่าผมว่าขึ้นถ้าตอบอีกถ้าถามแบบนี้ตอบง่ายกว่า แต่ถ้าจะถามว่าซื้อเลยตรงนี้จะเสี่ยงไหม ไอ้จุดปลอดภัยคือแถวนี้พี่ แถวเนี้ยปลอดภัย ยังเห็นเกี่ยงผมกันเต็มเลย ขึ้นมาขนาดนี้ถามว่าเสี่ยงไหมมันจะเหลือเหรอ อันนี้คุยกันตรงๆมันก็แน่นอน ถ้าอยากได้โซนนี้มันก็เสี่ยงมากอยู่แล้วครับ แต่นี่คือเป้า นี่คือเป้า พี่คงต้องเลือกเอง อันนี้เป็น XAU ใน time frame 4 ชั่วโมง ผมเชื่อว่าพี่ๆในห้องที่กำลังดูก๊อฟอยู่ในตอนนี้ เห็นจากการวัดกราฟของก๊อฟก็รู้แล้วว่า เฮ้ยก๊อฟเองมองลงอ่ะเนี่ย ใช่ครับ ผมวัดหาเป้าลงนะ ผมไม่ได้วัดหาเป้าขึ้นนะ เจอหมดแล้วอ่ะ จะให้ทำยังไงกันเนี่ย 3,000 เท่าไหร่นะ 3,120 3,140 อะไรเนี่ยแถวเนี้ย พี่เจอหมดแล้วเนี่ย ผมจะพูดยังไงดีวะเนี่ย เล่าดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะเห็นภาพว่าทำไมก๊อฟถึงมองว่ามันน่าจะลงที่ตรงไหน คือวัดแบบเนี้ยผมวัดหาเป้าลงแล้ว เอางี้ พี่ดูนะครับ อันนี้น้องสอนนะ ไหนดูเวลาดิ โอเค ขออนุญาตกินหน่อยนะ ซื้อมาตั้งแต่ร้อนๆนะ เย็นเจี๊ยบเลย เอามาต่อ X X นะครับ X ขึ้นมา 1 หรือ A ไม่รู้ ชุดเนี้ย แต่ถอยลงมาเนี่ย พี่จะเห็นเลยว่าเป็น ซิกแซก เห็นไหมครับ นี่คือ corrective 2 หรือ B อันใดอันหนึ่งแหละเนี่ย เอาแล้ว 1 หรือ A 2 หรือ B คราวนี้เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ก๊อฟ และไอ้ที่ขึ้นทั้งชุดเนี่ยน้อง วัดอย่างนี้ครับ ผมว่าทั้งชุดเนี่ยเป็น impulse ทั้งชุดเลย พี่ดูนะ ขึ้นมา 1 ถอย 2 ทั้งชุด 1 2 3 4 5 เป็น impulse เล็กๆเนี่ยผมว่ามันเป็นแค่ 3 ย่อยเอง เนี่ย ถอยลงมาเนี่ยเป็น 4 ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยจบหรือยัง เนี่ย 1 2 เนี่ย 3 4 5 หรือเปล่า หรือ 1 2 ทั้งชุดเนี่ย 3 เอง มีแค่นั้น แต่พอผมวัดจากสมการชุดยาวจำได้ไหมครับ แถวเนี้ย 3,000 เท่าไหร่วะ 3,127 3,140 3,150 อะไรพวกเนี้ย แถวนี้มันอยู่โซน 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาหมด ฉะนั้น ตอนนี้ผมไม่อยากรู้ขึ้นแล้วพี่ ผมไม่อยากรู้แล้ว ผมอยากรู้ว่า 3,148 ถ้าจะขึ้นต้องเบรกอย่างเดียว อ่ะผมพูดอวยให้เลย ถ้าเบรกจริงๆนะครับ จะมีแนวต้านถัดไป 3,156 ถ้าไปได้เดี๋ยวเราก็ค่อยวัดจากสมการชุดนี้วัดหาเป้าขึ้นไป ลาเบลไล่ขึ้นไปก็ได้ แต่เดี๋ยวทำให้ดู แต่เนี้ยมันทำให้รู้ว่าเป็นมุมมองของผมนะ ถ้าตราบใดยังไม่หลุด เอ๊ะวันนี้บอกพี่ๆเท่าไหร่นะ 3,100 ใช่ไหมครับ วันเนี้ยช่วงบ่ายนะ 3,100 มันหลุดไม่ถึงแล้วพี่ มันได้แค่ 3,100 ตอนนี้ก็ 30 กว่าเนี่ย 32 เนี่ย ตอนเนี้ยนะครับ 32 33 วิ่งอยู่สักพักแล้วพี่ นี่คือแท่งละ 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่หลุด 3,107 ผมตีให้ 3,100 ถ้วนก็ได้ ถ้าไม่หลุดไม่ลงครับ คำถามคือ แล้วถ้าหลุดล่ะก๊อฟถ้าหลุด โอ้โหพูดแล้วขนลุกเลย ถ้าหลุดจริงนะ ผมมองต่ำกว่า 3,027 อีกทีผมมองจริงๆผมมองแถวนี้เลยเนี่ย 2,000 3,000 ถ้วน ถ้าแถวนี้ถ้าหลุดจริงนะถ้าหลุด 3,100 นะผมมอง 3,000 ถ้วนเลย แถวเนี้ย โอ้ยจริงเหรอก๊อฟ ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้จริงๆนะ เพียงแต่ว่าพอราคาขึ้นมาโซน 3,130 กว่า 40 พี่จะให้ผมซื้อเหรอโอ้ยอย่างเก่งผมก็ไม่เล่นเนาะ จะเล่นเหรอ ขึ้นนะไม่มีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูทำไมถึงมองว่าผมถึงมองว่า มันมีโอกาสจะลงได้ถึงไหนพี่ดูนะครับอันนี้น้องสอนนะพี่เห็นเวฟ3ไหมครับ เนี่ยแถวเนี้ย อันนี้เวฟ5ใช่ไหมครับพี่ลองดูคลื่นนะครับ นี่เป็นความสูงใช่ไหมครับไอ้นี่สูงกว่า เห็นไหม ถ้าไอ้นี่สูงกว่าเนี่ยโอกาสขึ้นต่อได้นะครับบอกก่อนแต่ต่อให้ขึ้นต่อถ้าเป็น impulse ชุดเล็กนะต่อไม่ให้ชุดใหญ่ด้วย ต่อ1 2 3 4 5เนี่ยชุดเนี้ยจะมากจากนั้นก็ต้องมีพัก เอาน้อยๆสำหรับผมนะต้องแถวเนี้ยต้อง 3,000 อ่ะ แถวเนี้ย แต่มันจะหล่นลงมาระดับ 3,000 จริงเหรอก๊อฟเองพูดที่พี่กลัวพี่ก็ไม่กล้าซื้อแล้วเนี่ยต้องหลุด 3,100 ไม่หลุดไม่ลงพี่ตัดเรื่องนี้ทิ้งไปเลย อันนี้มัน4 ชั่วโมงผมพูดนานไปแล้วนี่โอ้โห20 นาทีแล้วเนี่ยเอาพี่ดูนะชุดนี้นะเดี๋ยวก๊อฟจะวัดให้ดูอันนี้4 ชั่วโมงใช่ไหมครับ แถวนี้นะ อันนี้เป็น XAU ใน time frame 1 ชั่วโมงพี่ดู ตอนนี้จะ6 โมงใช่ไหมนี่5 โมงนะครับ4 โมง3 โมง2 โมงบ่ายโมง ใช่ไหม5 4 3 2 1เนี่ยเที่ยง หล่นโคม จริงนะครับ เที่ยง11 10 9 8โอ้โหตั้งแต่เช้ามานี่อยู่แถวนี้เนี่ยตี 5วิ่งขึ้นมาถึงนี่ เป็นมุมมองและความเห็นส่วนตัวผม ผมมองว่าไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ย1หรือ A ไม่รู้ถอยลงมาไอ้นี่น่าจะ2หรือ B แหละรู้ได้ไงรู้ได้ไงหน้าบางอีกมั้ง ขาดแค่เหรียญเดียว ไม่หลุดต่ำกว่าใช้ได้1หรือ A ไม่รู้2หรือ B อันนี้น่าจะเป็น corrective ทั้งชุดนี้ทั้งชุดเลย ขึ้นมาเนี่ย1 2 3 4เนี่ย1 2 3 4 5ไอเนี้ยมีโอกาสจะจบด้วยมั้ง ผมมองว่าทั้งชุดที่เป็น Impulse ชุดนี้น่าจะเป็นเวฟ3หรือขา4นี่ผมวัดย่อยนะ ไอ้วงเล็บนี่คือย่อยทั้งนั้นนะครับ เนี่ยขา4ผมเลยมองว่า 3,129 ถึง 3,148 เป็นความเห็นส่วนตัวผมแล้วกันพี่ ผมมองโซนนี้เป็นโซนต้าน ถ้าไม่ลง คือไม่ลง ไม่หลุด 3,129 30 ไม่ลงคือไม่ลงไม่ลงเลย ขึ้นต่อ จริง รู้ได้ยังไง แท่งเทียนทั้งหมดเคลื่อนที่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยแนวโน้มมันก็ขึ้นต่ออยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจะให้มาไล่ซื้อราคานี้เหรอโอ้โห ผมคุยงานอยู่วันนี้พี่ดูแล้วกันเนี่ยแท่งโคตรใหญ่เลย หล่นโค้มทีเดียวไม่เห็นผมเห็นอยู่ๆแบบคุยงานอยู่เฮ้ย ทำไมข้อความมันแบบมันสั่นอะ เราคุยก็ไม่กล้าเปิดหน้าจอโทรศัพท์นะเดี๋ยวมันสั่นไหมต้องมีอะไรแน่เลย พอมาดูโอ้โหแท่งอย่างใหญ่ ประเด็นแถวเนี้ยก๊อฟแล้วมันจะหลุดไหมเนี่ยน้อง ผมมองแนวรับแถวนี้พี่ถ้าเกิดหลุดนะ แถวในกรอบสี่เหลี่ยมพูดให้ชัดๆนี้ดีกว่าผมพูดชัดๆเลยนะ 3,148 นะครับถึง 3,129 30 แถวเนี้ยถ้าไม่หลุดไม่ลงหรอกพี่ ดันต่อ แต่ถ้าชุดพวกนี้ดันหลุด มันจะทำให้พี่ตัดสินใจยากๆเล่นยากๆคือหล่นลงมาเหมือนลงไม่จริงหรอกเดี๋ยววิ่งขึ้นต่อรับอยู่ 3,113 และ 3,090 กว่าจะวิ่งประมาณเนี้ยแต่ถ้าเป็นความเห็นผมนะ ถ้าหลุดระดับ 3,100 นะโอ้ไม่ผมไม่ซื้อแล้วไม่ต้องชวนนะพี่ก่อนเลย ดูซิจะไปถึงไหนนะครับ หล่นอย่างมากก็ได้ซื้อถูกนะครับ ไม่มีใครบังคับเรานะ อยากอยู่ในตลาดเนี้ยประเภทแบบวันนี้ทำกำไรได้เท่านู้นเท่านี้อันนี้ไม่มีเจตนากระทบใครนะ ผมอยู่มา16 ปี ผมเห็นมาเยอะ ใช้คำนี้โอ้ผมเห็นมาเป็นหมื่นเคสอะไม่ใช่เป็นพันนะพี่ผมบอกก่อนเพราะผมทำงานอยู่ในสายนี้แล้วผมต้องดูแลลูกค้า ผมเห็นพอร์ตมาเป็นโอ้โหหลายพันพอร์ตอะลูกค้าก็เป็นพันแล้วพี่ แล้วพอร์ตชาวบ้านนะที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกค้าหรือเกี่ยวอะไรกับผมเลยพี่ว่าผมเห็นมาเท่าไหร่ นะครับ ฉะนั้นกับเรื่องคนเนี่ยผมตอบพี่ได้เลยไม่ต้องเชื่อผม จะสนุกสนานในการซื้อขายขายทุกวี่ทุกวันเราทำกำไรเท่านู้นเท่านี้เนี่ยขายความโลภคนโลภเนี่ย ก็โชคดีบันเทิงเถอะนะครับ ไม่มีเจตนากระทบใครนะเรียนก่อน หากินใครหากินมันผมมาพูดให้ทุกคนได้คิดได้ด้วยตัวเองถ้าพี่จะไม่ชอบก็ ต้องไปหาแบบง่าย ซื้อเลยครับขายเลยครับแสดงว่าชอบแบบนั้น ก็จะไม่ถูกโฉลกกับผมถ้าเป็นแบบนั้น โอ้พูดไม่ดีขอโทษแล้วกันนะเผื่อใครมาฟังแล้ว ว่าพี่แล้วก็ไม่เกี่ยวเลยไม่รู้จักด้วยไม่เคยเจอกันเลยนะครับจะไปว่าทำไม อันเนี้ย1 ชั่วโมงโอ้พูดนานไปหรือเปล่าวันนี้ เทรดสั้นนะ พี่ดูนะ อันนี้ก๊อฟสอนแล้วกัน เรียกว่าผมสอนแล้วกัน เพราะมีพี่ๆที่เขาเป็นสมาชิกที่ก๊อฟดูแลอยู่กันในกลุ่มนะครับ ผมว่าเขาอยากรู้เรื่องพวกนี้ นั่นคือพี่ดูนะ ความสูงมันเกิดความสูงพี่เห็นไหมครับ indicator เนี่ย มันไม่ได้ไปตามกันเลยเนี่ย ความสูงมันเตี้ย ถามว่าแถวนี้ซื้อได้ไหม ซื้อได้ แต่มันเสี่ยง พี่เห็นแท่งวันนี้ไหมกำลังขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยแท่งโคตรใหญ่เลย ขึ้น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 อยู่ๆบทมันจะลงมันลงแบบไม่ตะโกนเลยนะ เพราะว่าการขึ้น volume มันเริ่มอ่อนแรงอ่ะ มันขึ้นได้ แต่เวลาที่มันเทมันจะหนักมาก ใช้คำนี้นะครับ งั้นก็ตามสบาย น่าจะไม่ใช่จังหวะผม พิจารณาง่ายๆ ถ้าไม่หลุดต่ำกว่า 3,129 30 ไม่ลงหรอกพี่ มันถอยแล้วมันก็ขึ้นต่อ เอามาดูสั้นดีกว่า วันนี้ตอนบ่ายโมงผมวัดชุดนี้ให้พี่ๆ ผมจำได้ ถือว่าเป็นเทปบันทึกแล้วกัน 3,137 ถ้าไม่ผ่านคือไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เนี่ยมันไม่ผ่าน แล้วมันถอยเลย ฉะนั้นตอนนี้สักบ่ายๆผมจำได้นะครับ แล้วถ้าเกิดมันผ่าน 37 แล้วก็เอางั้นเจอ 40 กว่าเลย เจอบนนี้เลย แล้วก็ขึ้นต่อเลย ถ้าเบรกนะครับ 37 เนี่ยสักบอกเท่าไหร่นะ 44 43 44 จะประมาณนี้มันจะขึ้นฝั่งนี้เลย เพราะเป็นการวัดหาชุดสั้นๆสำหรับเทรดสั้นนะครับ ชุดนี้เล่าดีกว่า พูดยาวไปละ ในภาพนี้ผมก็วัดฟีโบนัชชีวัดหาเป้าลงอยู่ดีอ่ะ โอ้โห ขอให้คำนวณผิดเถอะวะ ไม่งั้นมันจะน่ากลัวมากเลยนะ ชุดสั้นนี่คือแท่งละ 15 นาที X ขึ้นมา A ถอย B ทั้งชุดพี่เห็นไหมครับ B ขึ้นมา C ฉะนั้นตอนที่มันขึ้นมาเทสระดับ 3,148 มันเป็นเป้าเราไงมันเป็นเป้าเรานะเนี่ย เพราะถ้ามันเกินได้ปุ๊บ 56 56 เลยนะ ประเด็นคือมันไม่ผ่านนะน้องก๊อฟนี่ หลุดแล้วกระหน่ำเลย ลงเด้งลง ไอ้นี่น่าจะเป็น A เล็ก ขึ้นถอยขึ้น โอ้โหผมไหว้เลย ขอให้ผมคิดผิดนะพี่นะ ถ้าจะขึ้นนะ ต้องเกิน 37 นะ บอกเลย เพราะถ้าขึ้นมาเนี่ย 3,137 ก็ไม่เจอ 3,140 ก็ไม่เห็น งั้นทำใจเลย งั้นโอกาสที่มันจะปรับลงมาด้านล่างจะสูงมาก เท่าไหร่รู้ไหมครับ ถ้าถามผมนะ แถวนี้นะ 3,130 ซื้อได้ไหมคะพี่ก๊อฟเนี่ยผมเห็นข้อความอยู่ 3,124 ซื้อได้ไหมคะ ซื้อได้ครับ แต่ถ้าหากว่าหลุดมอบตัวเลยนะครับโชะไม่อยู่แล้วเด้อ ไม่อยู่ด้วยนะ ถ้าหลุดต่ำกว่า 3,120 พี่มอบตัวได้เลยนะครับ ถ้าพี่ซื้อโซนนี้ เจ็บก็น้อย พี่ดูนะทำไมถึงเรียนแบบนี้ ถ้าตรงนี้เป็นความสูงที่ถอยลงมา ดูเด็ดลงเด้งลง เฮ้ยไอ้นี่ก็รับนะ ขึ้น ถอยขึ้น ถ้าขึ้นได้แค่นี้ โซน 3,137 เนี่ย วันนี้ขึ้นมาเกินนิดหน่อยประมาณ 37 เนี่ยแหละพี่ มันชนเนี่ย มันชนแล้วมันก็ถอย แล้วมันวิ่งขึ้นอีกแถวนี้ กลายเป็นลงมา A เด้ง B ไม่ผ่านงานเลยนะ นี่เป้าแถวนี้แล้ว 3,100 เลยคราวนี้ อย่าหลุดแล้วกัน 3,100 หลุดไม่ได้ ถ้าหลุดโอกาสที่มันจะถอยลึกจะสูงมาก วัดทางเทคนิคไม่สนข่าวไม่ได้อยากรู้ข่าวเลย เพราะตอนเทรดก็มาสะท้อนหมดแล้ว เพราะข่าวมันสร้างได้หมดนะครับ บางทีเอาข่าวเก่า พี่ดูตาม YouTube พี่จะเห็นข่าวคุยกันมานักวิเคราะห์ท่านนู้นท่านนี้ อันนี้ไม่มีเจตนาละลาบละล้วงนะ แต่ไอตัวที่เอามาโพสต์ บางทีเขาพูดมาตั้งนานแล้ว แล้วเพิ่งเอามาโพสต์ในช่วงเนี้ยเขาก็โดนด่าคนพวกนั้นนะอันนี้ผมก็ดูแล้วก็เห็นใจเหมือนกัน ก็เสพอย่างมีสติอ่ะต้องใช้คำนี้นะครับ พูดประมาณนี้แหละพี่ ขอให้ผมคำนวณผิดนะ บอกเลย เพราะถ้าขึ้นไม่สามารถยืนในกรอบนี้ได้เนี่ยมันเอาเจอกันข้างล่างจริง จบ มีเท่านี้แหละ โอ้โห ผมกายจะพูดนะ สัก15 นาที นี่จะครึ่งชั่วโมงแล้ว โอเค เอาแค่นี้ดีกว่าเนาะพี่นะครับ ส่วนพี่ๆเดี๋ยว สมัคร เดี๋ยวทีมงานเขาโพสต์แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในกลุ่มนะครับ จบแต่เพียงเท่านี้เด้อครับ ขอขอบคุณพี่ๆห้อง VIP ทุกๆท่านนะครับ และขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วย ขอบคุณทีมงานทุกคน และขอบคุณสมาชิกทุกๆท่าน แล้วเราเจอกันใหม่ เดี๋ยวเจอกันในตลาด โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ